มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ร่างทะมึนปานปึกปานจอมปลวกใหญ่ๆวิ่งเหยาะๆพ้นแนวไม้เข้ามาแผ่นดินสะเทือนเลือนลั่น บนหลังมันมีสมอยดงนั่งบังคับมาเช่นเคย โอ้แรดบุกเรา เอ๊ะนั่นผีกองกอยอีกแล้ว ทุกคนที่หมอบคอยเหตุการณ์ที่ตอไม้ผุขนาดใหญ่ต่างกรูกันมาทางลูกหาบทั้งสามที่เห็นแรดเริ่มบุกเข้ามาตัวแรกเป็นแรดดำด้วย น้ำหนักไม่ต่ำกว่า2 ตันขึ้นไปถึงได้วิ่งดังคึกคึกไม่ผิดรถถังขนาดเล็ก กระสุนนัดแรกที่ระเบิดออกไปเป็นของสัจจาผู้จัดการร่างมะขามข้อเดียวซึ่งเล็งอย่างบรรจง แรดดำพันอินเดียตัวนั้นขาหน้าพับลงแต่มันก็รีบลุกขึ้นเพราะสมอยดงที่บังคับมันอยู่คงจะใช้อาถรรพ์อะไรสักอย่าง ไม่ให้มันเจ็บทั้งๆที่เจอกระสุนไรเฟิลของสัจจาเข้าเต็มรักแร้แดง ระวังมันชาร์จใส่เรา ตอไม้ยักษ์ไม่กระเทือนแต่แหว่งโหว่ไปศอกกว่าๆเนื่องจากเป็นตอไม้เก่าแก่เกือบผุนั่นเอง สัจจาและเจ้าฝืดกระเด็นกระดอนไปปะทะด้วงและพัน ทว่าไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดเพราะหลบตามน้ำ แรดผีสิงตัวนั้นเมื่อชาร์จอย่างรุนแรงแล้วมันยังคงแล่นเลยไปแล้วดิ่งนอกลับมาอีก เป้าหมายที่เดิม ซึ่งตรงนั้นแหว่งโหว่เห็นได้ชัด ระวัง อ้อย เสียงของลูกหาบคำป่วนร้องลั่นเพราะเจอไม้กระเด็นถูกศีรษะถึงไม่แตกก็บวมปูดเป็นมะกรูดมะนาว ยามนั้นด้านสัจจาและเจ้าฝืดกลับเปิดช่องโหว่เนื่องจากโดนโจมตี2 ครั้งพังไปเกือบ2 ศอกร้อนถึงพจนาต้องกระโจนมาที่ช่องโหว่ และชายหนุ่มต้องตื่นเต้นสุดขีดเมื่อแรดดำอินเดียตัวนั้น ดิ่งนอพุ่งเข้ามาอีก พ่อเลี้ยงหนุ่มปล่อยกระสุนออกไปทันทีเห็นชัดๆว่ากระสุนเจาะเข้าที่เหนือนอบนเล็กประมาณฝ่ามือเป็นรูโบเลือดสีแดงเข้มทะลักมันทรุดฮวบลงไปแต่กลับลุกขึ้นมาวิ่งคึกๆเช่นเดียวกับตอนที่สัจจายิงครั้งแรก แรดผีสิง
ด้วงโพร่ง
พ่อเองนั่งบนหลังทนโทไม่สิงได้ไง ฝืดว่าเสียงดัง คุณพศยิงสมอยดงอย่ายิงแรด เสียงแหลมเล็กบอกเตือนมาจากข้างใน เท่านั้นเองพ่อเลี้ยงหนุ่มว่าศูนย์ตรงกองกอยบนหลังแรดแล้วลั่นกระสุนทันที ไก่ ไก่ เป็นเสียงเดิมที่ทุกคนคุ้นเคยร่างของมันกระเด็นหวือเหมือนผีจับกระชากหายเข้าพงไม้ทึม แรดตัวนั้นทรุดลงทอดร่างสู่พื้นดินเสียงดังไม่ผิดซุงขนาด3คนโอบล้มลงพื้นทั้งที่นัดนี้ไม่ได้โดนอะไรมันเลย หมดแรงอาถรรพ์ของตัววิบากกรรมบนหลังนั่นเอง เท่านั้นเองทุกคนรู้ว่าต้องยิงสมอยดงบนหลังแรดเท่านั้น จึงจะหยุดพวกมันได้ซึ่งเห็นจะเวลานี้ รถถังขนาดเล็กตัวนั้นดิ้นหยึกหยักจมกองเลือดตรงนั้นเอง ดูไปไม่ผิดล้านหมด ทั้งที่ก่อนหน้านี้แล่นคึกเลือดอาบแต่ไม่ยอมล้ม แรดนั้นแบ่งออกเป็นสองชนิดคือแรดดำและแรดขาวหรือที่เรียกกันติดปากว่าแรดเผือก สังเกตง่ายๆถ้าเป็นแรดดำริมฝีปากบนแหลมเห็นได้ชัด ส่วนแรดขาวนั้นริมฝีปากบนแบนราบ เพราะถ้าสังเกตสีแล้วจะไม่รู้ว่าดำหรือขาวเนื่องจากแรดนั้นชอบเกลือกโคลนจนดำ ที่นอนตายอยู่ข้างๆตอไม้ยักษ์ผุเป็นแรดดำแน่นอนเพราะปากบนแหลม แรดที่นอยาวที่สุดในโลกอยู่ที่อังกฤษซึ่งนายกอดันกัมมิงเป็นเจ้าของคือยาวถึง1 เมตร 45 เซนติเมตรหนัก2 ตันกว่า ความจริงแรดในประเทศไทยนั้นหายสาบสูญไปหลายสิบปีแล้ว ไม่นึกว่าจะมาถูกคณะสำรวจแร่ยิงตายเพราะเป็นสัตว์ที่หายากและเป็นสัตว์สงวนแห่งชาติด้วย ทุกคนเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่ยิงสัตว์ป่าสงวนหายากตายไปเช่นนี้ คุณพศอย่าออกไปยังมีอันตรายอยู่ ข้าจะไปดูแรดโว้ยกัน ดูมันทำไม เสียดายว่ากันมันเป็นสัตว์หายากกลับต้องมาตายเพราะน้ำมือของพวกเรา ต้องโทษไอ้ผีป่าซาตานพวกนั้นนะคุณพศ สัจจากล่าวเสียงสั่น โอ้มันมาอีกแล้ว ลูกหาบคำป่วนชี้เหย่งเหย่งซึ่งสัตว์ประเภทเดียวกับแรด รูปร่างคล้ายมากควบทึมๆเข้ามาอีกเช่นเคยมีสมอยดงนั่งคุมมาและวิ่งเข้าชาร์จตอไม้หวังที่จะให้ทลายลงไปจนได้ กันปล่อยกระสุนออกไปทันที ที่หมายคือสัตว์ถือวิบากกรรมตัวนั้นซึ่งนั่งหลังสัตว์ที่คล้ายแรดมันกระเด็นผางหายวับไปกับแมกไม้เพราะแรงระเบิดมหาศาลของไรเฟิล สัตว์คล้ายแรดตัวนั้นหยุดกึกทำท่ามึนงงยืนทำหน้าเลิกลัก อยู่ห่างตอไม้ผุเพียง3 เมตรกว่าๆเท่านั้นเองทำให้ทุกคนมองเห็นรูปร่างมันถนัดชัดเจนยิ่ง นกยูงนี่ตัวอะไร กระสู้ นี่นะหรือกระสู้เหมือนแรดมากนะ หมอสุธรรมกล่าวเสียงสั่นรัว กระสู้ซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนชนิดที่สองรองจากแรด หยุดดมกลิ่นคู่หนึ่งเมื่อได้กลิ่นมนุษย์มันจึงเตลิดออกจากที่แห่งนั้นแสดงว่าผีออกแล้ว กระสู้นั้นสังเกตง่ายๆคือมีนอเดียว ส่วนแรดมีสองนอ นอบนสั้นและเล็ก กระสู้มีสองพันธุ์คือพันธุ์อินเดียและพันธุ์เกาะชวา หรือเรียกอีกชื่อว่า พันธุ์ไดกัส ซึ่งมีอยู่เฉพาะไทยอินโดจีนมาลายูและอินโดนีเซียเท่านั้นที่อื่นๆไม่มี กระสู้พันธุ์อินเดียถือว่าใหญ่ที่สุดคือหนักถึง3 ตัน ส่วนพันธุ์ไดกัสของชวาตัวเล็กกว่าคือโตเต็มที่หนักเพียงตันกว่าๆเท่านั้นเอง แต่กระสู้ทั้งสองพันธุ์ชอบเกลือกปักตมเหมือนกัน ที่เพิ่งวิ่งขึกๆจากไปนั้นเป็นพันธุ์อินเดียแน่นอน เคราะห์ดีที่การล่อสมอยดงตัวนั้นร่วงเสียก่อนไม่เช่นนั้นกระสู้ตัวนี้คงสังเวยชีพเพราะผีป่าซาตานลึกลับตนนั้นสะกดมา ดูนั่น หลายคนชี้มือเหยงๆไปที่แนวไม้ตีนดอยช้างเจ้าเก่าที่เคยบุกคราวแรกโผล่พ้นแนวไม้เรียงหน้ากระดานออกมาไม่ต่ำกว่า30ตัว เช่นเคยสมอยดงนั่งใสเข้าหาตอไม้ผุ เสียงปืนระเบิดขึ้นกึกก้องหูดับตับไหม้ เป้าหมายอยู่ที่สมอยดงบนคอช้างซึ่งกระเด็นผางหายลับไปในดงไม้หลายตัว ช้างป่าเมื่อหมดสิ่งบังคับก็มีสภาพผีออกคล้ายกระสู้ตัวนั้น ทว่าเกิดปัญหาขึ้นทันทีระหว่างช้างผีออกกับช้างผีเข้าซึ่งกำลังบ้าคลั่งโถมเข้ามาจึงเกิดการปะทะกันขึ้นระหว่างช้างทั้งสองพวก เสียงช้างทั้งสองปะทะกันเองสนั่นหวั่นไหวเสียงร้องของช้างที่ผีออกซึ่งมีสติที่เป็นของตัวเองดังก้องป่าส่วนช้างผีกำลังเข้าไม่ต้องพูดถึงตั้งหน้าตั้งตาเข้าทำลายฝ่ายมนุษย์ท่าเดียว แถมกระแทกช้างผีออกให้กลับเข้าไป บริเวณตีนดอยจึงอลหม่านเอ็ดอึงกลายเป็นช้างปะทะช้างเนื่องจากช้างผีออกนั้นเป็นช้างป่า ย่อมหนีกลิ่นมนุษย์สุดขีดอยู่แล้ว นับดูแล้วช้างผีออกซึ่งฝ่ายมนุษย์สอยสมอยดงร่วงไปมี 7-8 ตัว ส่วนช้างผีเข้านั้นมี20กว่าตัว ระยำแม่งเกณฑ์ช้างทั้งป่ามาบุกเรานกยูงทำไงดี หัวหน้าคณะหนุ่มกระเถิบเข้ามาชิดพรานสาวจนได้กลิ่นไอซึ่งกันและกัน คุณพศสั่งทุกคนยิงสมอยดงเท่านั้นไม่เช่นนั้นจะแก้ปัญหาไม่ได้เด็ดขาด ยิงผีกองกอยบนช้างอย่ายิงช้าง พจนาถหันไปตะโกนก้อง ปืนทุกกระบอกระเบิดขึ้นอีก และเลือกสอยเอาตัววิบากกรรมที่นั่งบนคอช้างซึ่งโดนเป็นกระเด็นผางหายวับเข้าป่าทันที แค่ไม่ถึง5 นาทีก็มีช้างผีออกเพิ่มขึ้นเพราะไม่มีอะไรบังคับ เสียงช้างป่าร้องระงมเพราะได้สติกัน ถ้าเป็นคนพวกมันคงจะร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า อะไรกันวะตูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ยามนั้นช้างป่าที่ผีออกจึงเก้ๆกังๆอยู่แถวนั้นเพราะยังมึนงงอยู่นั่นเอง ยิงปืนไล่มันไป หัวหน้าคณะหนุ่มตะโกนแล้วเสียงปืนยิงไล่ช้างก็แผดเสียงขึ้นอีก จากนั้นช้างป่าเหล่านั้นจึงวิ่งเตลิดหายไปกับแมกไม้เสียงดังเอ็ดอึงราวป่าแตก ชัยโยมันแพ้เราแล้ว เจ้าฝืดลุกขึ้นชัยโยอย่างลืมตัวซึ่งทุกคนก็มีทีท่าอาการแบบเดียวกับเจ้าฝืดที่ช้างป่าในบังคับของกองกอยสมอยดงพากันเผ่นเข้าป่า โอ้มันกลับมาอีกแล้วไอ้ผีนรกนั่นนั่งมาด้วย ตดยังไม่ทันหายเหม็นทุกคนก็ต้องร้องออกมาอย่างตกใจที่ช้างป่าชุดเก่าหันกลับมาอีก โดยมีสมอยดงนั่งใส่ช้างมาเช่นเดิม จะด้วยเพราะสมอยดงไม่ตายหรือมีสมอยดงคอยเข้าคิวขี่คอช้างอยู่ในป่าก็ยากจะเดาทั้งสองอย่าง มันยังไงกันนกยูง กันกระหืดกระหอบเข้ามาหาอีสาวบ้านป่าซึ่งหล่อนก็มีท่าทีตกใจแก้มแปลกใจไม่น้อย ข้าว่าถ้ามันไม่ฟื้นขึ้นมาใหม่ก็มีพรรคพวกตัวใหม่ขึ้นแทนนี่แหละ ทำไงดีล่ะ ทั้งกันและพจนาถถามเกือบจะพร้อมๆกัน กระสุนเรามีเพียงพอไหม ไม่ต้องห่วงของฉันเหลืออีก100 กว่านัด ของฉันก็พอๆกับของไอ้กันแต่เราจะยิงมันทั้งคืนได้ไง ปืนไม่แตกเหรอ หรือไม่เราก็เป็นลมกันไปเสียก่อน จริงอย่างคุณพจน์ว่านะนกยูง กันเอ่ยเสียงเครือ ยามนั้นอีสาวบ้านป่าหัวหมุนติ้วแต่ก็หันมาบอกชายหนุ่มทั้งสองเสียงรัว ตอนนี้สั่งทุกคนยิงสมอยดงให้ร่วงไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยหาทางแก้ไขกัน กันเป็นคนถ่ายทอดคำสั่งของพรานสาวจากนั้นเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะ ทุกครั้งตัววิบากกรรมบนหลังช้างป่าจะกระเด็นผางหายไปในป่า เสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีข่าวระยะ เมื่อสมอยดงร่วงช้างก็ได้สติรีบวิ่งหนีไปในความมืด สักครู่ก็กลับมาอีก และมีสมอยดงขี่หลังใส่ช้างเข้าหาฝ่ายมนุษย์อีก เล่นตีตั๋ววนอยู่อย่างไม่หยุดยั้ง2 ชั่วโมงให้หลังหลายคนนั่งก้นกระแทกพื้น โอ้ยเหนื่อยวะ ลำกล้องปืนร้อนยิ่งกว่าไฟเจ็บไหล่ไปหมดแล้ว หลายคนบ่นดังๆนั่งหายใจหอบแหกๆอีสาวบ้านป่ารู้ดีว่านั่นไม่เป็นผลดีเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปากกระบอกปืนที่มีเกลียวร้อนมากๆเช่นไรเฟิลและปืนพกสั้นกระสุนจะตกแค่หน้าแข้งหัวเข่า เพราะลำกล้องขยายแรงอัดไม่มี จากนั้นจะไม่ผิดควายตดคือมีแต่เสียงกระสุนไปทางไหนไม่รู้นั่นหมายถึงว่าอวสานของทุกคนมาถึงแน่ นกยูงคิดหนักในเรื่องนี้หล่อนจึงนั่งพิงต้นไม้โดยไม่ยอมยิง กันขยับเข้ามาหาอีกกล่าวเสียงรัวเช่นเดิม นกยูงมันเอาเราไม่หยุดยั้งลำกล้องปืนฉันร้อนจนยิงมันไม่ถูกแล้วนะ คุณกันช่วยเรียกคุณพจน์มาที่นี่หน่อย ชายหนุ่มพระจากไปทันทีแล้วมาพร้อมกับพจนาถ เอาไงนกยูงพวกเราจะแย่อยู่แล้ว สั่งทุกคนถอยเดี๋ยวนี้แล้วหนีขึ้นดอย พจนาถเข้าใจทันทีแล้วตะโกนสั่งเสียงก้อง หนีขึ้นดอยเร็ว จากนั้นเสียงปืนระเบิดขึ้นถี่ยิบแล้วฝ่ายมนุษย์ต่างก็หนีตายขึ้นไปบนดอยอีกครั้ง ไม่ผิดในวันก่อน สุชาดาได้รับการช่วยเหลือจากสัจจาประคับประคองขึ้นดอย ส่วนพจนาถกับกันนั้นรั้งท้ายกับพรานสาวคอยยิงสกัดช้างป่าผีสิงเหล่านั้น10 นาทีผ่านไปทั้งหมดจึงมาถึงสันดอยเหนื่อยแทบขาดใจ สายลมเย็นบนสันดอยช่วยผ่อนคลายให้ทุกคนหายเหนื่อยเร็วขึ้น แสงจันทร์สาดส่องสว่างดุจกลางวันทำให้เห็นสีหน้าทุกคนซีดเผือก เหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส เวลานี้ทุกคนคลายความหวาดหวั่นลงไปมากเพราะเจอเหตุการณ์เกือบชินเสียแล้วจะมีแต่ก็ความกังวลเท่านั้นเนื่องจากไม่ทราบว่ามันจะโจมตีในรูปแบบไหนอีกเท่านั้น ที่นี่คงปลอดภัยแล้วสินะนกยูง หมอสุธรรมเอ่ยเสียงเหนื่อยหอบ จากช้างจากแรดหรือจากสัตว์ใหญ่ๆแล้วก็ปลอดภัย 100% แต่อย่างอื่นนั้นข้าไม่รับรอง ฮะยังจะมีอย่างอื่นอีกเหรอเนี่ย อดีตหมอสวนดอกอุทานเสียงดัง ลงแบบนี้มันไม่รามือแน่มันจะต้องเอาเราให้พังภาพให้ได้ คงจะจริงเพราะมันรบกับเรามาตลอด กันเสริม แม่งอะไรกันนักหนาวะผีสางมาลางดงตนนี้ นั่นสิครับคุณพจน์ลูกหาบด้วงสอดเสียงคับแค้นผมอยากรู้จริงๆว่าดอยโง้มมันมีอะไร
เพชร ทองกองเป็นม่อนดอยรึไง
ไอ้ผีสางมาลางดงตนนี้ถึงได้ขัดขวางอย่างเอาเป็นเอาตายถึงเพียงนี้ ข้าก็สงสัยเหมือนกันว่าด้วง คำพูดของด้วงจี้ความรู้สึกของคนในนั้นอย่างน้อย3 คนที่อยากจะพูดอะไรออกไปเกี่ยวกับดอยโง้ม แต่ก็เงียบเฉยกันเสียเพราะต่างก็คุมเชิงกันอยู่ ผลประโยชน์เหนือผลประโยชน์นั่นเอง ลงแบบนี้ผมว่าเราจะต้องฟันฝ่าไปให้ถึงดูสิว่ามันจะมีเพชรมีทองอย่างที่ไอ้ด้วงว่าไหม สู้ตายเลยนะครับพ่อเลี้ยง คำปวนกัดกรามพูดแทบไม่เป็นเสียง แน่นอนคำปวนไม่เช่นนั้นข้าไม่ทำตัวเสียใหม่อย่างที่พวกเอ็งเห็นแต่บอกก่อนว่าใช่ว่าข้าจะอยากได้อยากมีจนเป็นโรคมากก็หาไม่ที่ยอมเหนื่อยก็เพราะคับแค้นใจและอยากรู้อยากเห็นว่ามีอะไรที่ดอยโง้มนั่นอย่างที่ดวงว่า ดีครับพ่อเลี้ยงผมสามคนถวายหัวเลยคราวนี้ และก็เช่นเดียวกับพ่อเลี้ยงคือไม่ได้ยินดียินร้ายกับอะไรที่นั่นเพียงแต่อยากเอาชนะมัน คนสู้ผีไม่ได้ก็ให้กลายเป็นผีอย่างพวกมันซะรู้แล้วรู้รอดไป ดีมากด้วงพันแล้วก็คำปวนพจนาถเข้าไปตบไหล่สามลูกหาบ ผมอยากจะแก้แค้นแทนไอ้นึกไอ้ปลิวและไอ้ผายด้วยครับ พันว่าอย่างเครียดแค้น แน่นอนถ้าเรามีโอกาสเราได้แก้แค้นแทนพวกนั้นแน่ แม้มันจะเป็นผีสางมาลางดงก็ช่างขอให้มีโอกาสเท่านั้นทำแน่ พ่อเลี้ยงหนุ่มย้ำเสียงกราว เวลานี้ผมเป็นห่วงคุณสุชาดาเท่านั้นเธอเป็นผู้หญิงต้องมาตรากตรำแบบนี้ นายด้วงไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันแกร่งพอแล้วและมีเจตนาแบบเดียวกับที่พวกเธอว่าเมื่อกี้ด้วย เราร่วมกันฝ่าฟันไปให้ได้นะ สุชาดารีบบอกเสียงรัว ด้วงไม่ทันได้กล่าวต่อก็ต้องสะดุ้งเมื่อสัจจาเอะอะเสียงดัง ชิบหายแล้วงูยั่วเยี้ยเต็มไปหมดดูนั่น ทุกคนหันขวับไปทางผู้จัดการร่างมะขามข้อเดียวซึ่งนั่งพักอยู่ที่โขดหินด้านที่พึ่งหนีตายกันขึ้นมา ว้ายงูทั้งนั้นสุชาดาหวีดร้องขึ้นสุดเสียงเพราะอยู่ใกล้กับสัจจาและกระทืบเท้าเร่าๆเข้ามาหาคู่มั่นหนุ่ม ต่างก็จ้องมองลงไปมันเป็นงูตัวเท่านิ้วชี้ยาวศอกกว่าๆเท่านั้น ตัวลายไปตามความยาวสีดำสลับขาวหม่นๆมันอ้าปากงับสัจจาที่รองเท้าอย่างรวดเร็ว ผู้จัดการหนุ่มใหญ่เตะมันกระเด็นไปทันทีแล้วตัวอื่นๆปรีเข้าหาอีกเขาเตะมันกระเด็นไปอีกหลายตัว โอ้ทางนี้ก็มี ลูกหาบคำปวงร้องขึ้นอีกและงูชนิดนั้นมาถึงไม่ฟังเอราค่าเอรมเหมือนงูทั่วๆไปปรีเข้ากัดทันที จึงถูกเตะกระเด็นหายเข้าป่า ทางนี้ก็มี หมอสุธรรมเจออีกจากนั้นใครๆก็เจอมันปรีเข้ากัดกลายเป็นทุกคนเจอกันทั่วหน้าและต่างคิดว่ามันจะมีแค่นั้น ที่ไหนได้มันไหลมากันชนิดแผ่นดินลายไปหมด นี่มันงูอะไรนกยูง กันถามเร็วปือ งูหมู่กระทืบมันให้ตายอีสาวบ้านป่าบอกเสียงดัง จากนั้นทุกคนต่างก็เต้นแซมบ้ากันทั่วทั่ว เพราะงูหมู่ก็พาหมูมาสมชื่อที่ถูกฝ่ายมนุษย์ทั้งเตะและกระทืบตายนับสิบสิบเข้าไปแล้วยังไม่มีทีท่าจะหมด ไหลหลั่งเป็นทานทาลาเข้าหาอีก ไอ้งูระยำแม่งดุชิบหาย สัจจาเค้นเสียงและกระทืบไปด้วย ทำไมมากมายงี้ว้ย ฝือร้องลั่นเพราะกระทืบเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ยามนั้นทุกคนชักเอะใจ พจนาถก้าวมาหาพรานสาว นี่ไม่ใช่งูหมู่ธรรมดาใช่ไหมนกยูง ปกติมันไม่ได้ดุร้ายนี่นางูหมู่เนี่ย มันมีมากไหมชายหนุ่มถามเสียงรัว ก็มากเหมือนกันแต่มันไม่มากมายขนาดนี้ แล้วทำไงดี ข้าก็ยังคิดไม่ออกคุณพศสั่งพวกเราฆ่ามันให้ตายเพื่อจะมีไม่มาก กันกระโดดเข้ามาที่ทั้งสองเอ่ยเสียงรัวเร็วปรือ งูผีนรกส่งมาอีกแล้วล่ะสิ ใช่ กันแกคุ้มครองสุด้วยนะฉันจะหารือกับนกยูงก่อนว่าจะจัดการกับมันยังไงดีดูท่ามันจะเหมือนช้างซะแล้ววะ ไม่ต้องห่วงผมคุ้มครองเอง ว่าแล้วเพ่นไปทางหญิงสาวซึ่งร้องกรีดกรีดเพราะขยะแขยงนั่นเอง คุณสุกระทืบมันด้วยอย่ามัวแต่กลัวเลยครับ หญิงสาวได้สติกระทืบอย่างที่กันตะโกนบอก นกยูงกับพจนาถพากันเข้ามาอยู่กลางวง หันหน้าปรึกษากันหน้าเคร่งเครียด ถ้ามีมาเรื่อยๆแบบนี้เราแย่นะเนี่ย ข้าไม่นึกเลยว่ามันจะเล่นงานเราทุกวิถีทางแบบนี้ ฉันว่ามันคงหาวิธีอื่นไม่ได้อีกแล้ว มีพิษไหมงูแบบนี้ ปกติเป็นงูไม่มีพิษนะคุณพศ ถึงไม่มีพิษแต่มันหลั่งไหลมาให้เรากระทืบแบบนี้อีกสักครึ่งชั่วโมงมีหวังพวกเรายกขาไม่ขึ้น จากนั้นคงล้มลงให้มันลุมกัด โอ้ยเสียวสยองจริงๆ พ่อเลี้ยงหนุ่มส่ายหน้าพร้อมทั้งถอนใจหนัก พรานสาวคิดหนักอีกครั้ง แก้เรื่องหนึ่งได้อีกเรื่องหนึ่งมาให้แก้อีก ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอีก อีสาวบ้านป่ารู้ดีว่างูหมูเป็นงูไม่มีพิษเลยแต่ถ้าปล่อยให้มันมากัด และทุกคนกระทืบไม่หยุดไม่หย่อนเช่นนี้มีหวังล้มลงเพราะเมื่อยขาแล้วคงไม่พ้นที่จะโดนมันรุมกัดจนตายแน่ อยากรู้นักว่าแกมันภูตผีชั้นใดกันแน่ สูเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้จะตายอยู่แล้ว เสียงกระหึ่มดังมาจากตีนดอยเบื้องล่างที่ทุกคนเพ่นขึ้นมา เอ๊ะเสียงอะไรใคร ด้วงถามเสียงรัว ตู้ข้าคือเจ้าที่เจ้าต้องตายเพราะบังอาจบุกรุกมาในสถานที่หวงห้ามของข้า โอ้ยเสียงเจ้าป่าเจ้าเขา ลูกหาบด้วงทำท่าจะเป็นลมเพราะเชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาเข้ากระดูกดำ ไอ้ด้วงตั้งสติให้ดีๆสิวะเอ็งกลัวมันเมื่อไหร่เมื่อนั้นเอ็งตาย แต่นั่นมันเป็นอะไรก็ช่างหน้าไม่เหมือนพ่อไม่ต้องกลัวว้อย จากเสียงกราวของพรานสาวนี้เองจุดความกล้าให้ผู้ชายทุกคนเว้นสุชาดาเพียงคนเดียวที่ทำท่าจะล้มพับลงเพราะได้ยินเสียงกระหึ่มจากตีนดอยชัดเจน กันกระโดดเข้าประคองหญิงสาวไว้แล้วบีบนวดให้ยกใหญ่ปลอบโยนต่างๆนานาเพื่อให้หญิงสาวไม่ล้มเพราะล้มลงไปเมื่อใด ความยุ่งยากนานับประการจะตามมา เนื่องจากพื้นดินเวลานี้กำลังคร่าคล้ำด้วยงูหมู่ ทุกคนเท้าอยู่นิ่งไม่ได้ต้องกระทืบดินโดยมีงูหมู่แบนติดดินทุกครั้ง ยามนั้นกลิ่นคราวเลือดงูคระคลุ้งชวนให้อาเจียนเสียเหลือเกิน พจนาถกระโดดกลับเข้ามาหาพรานสาวกระซิบเสียงรัว เสียงนี่แหละที่ฉันได้ยินเมื่อตอนกลางวัน เหรองั้นมันไม่รามือเราจริงๆไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ก็เจ้าป่าเจ้าเขาไง ไม่เจ้าป่าเจ้าเขาท่านพอมีคุณธรรมบ้าง นี่มันต้องเป็นผีเกกมาเรเกเรเป็นแน่มันถึงได้ทำแบบนี้ เจ้าคนถอยบังอาจว่าตูข้าเหรอเจ้าจะต้องตาย เสียงกังวานก้องชัดเจนดังมาจากตีนดอยอีกทุกคนหวาดกลัวจนตัวสั่นเว้นอีสาวบ้านป่าเท่านั้นที่ยืนเท้าสะเอวโต้กลับลงไปอย่างไม่กลัวผีสางมาลางดงใดๆหรือไม่จริงเจ้ามันเป็นผีเกเรระยำหมา เสียงเกรี้ยวกราดอย่างหนัก บังอาจว่าตูข้า เจ้าจะต้องตายเจ้าคนถอย คำก็ตายสองคำก็ตายข้าว่าข้าไม่ตายง่ายๆหรอกถ้าตายก็คงตายไปนานแล้ว เจ้าคนโอหัง ใช่ข้ามันโอหังแต่ไม่เคยเลวระยำเหมือนใครที่หน้าด้านยักยอกสมบัติคนอื่นไปแถมยังจองจำวิญญาณคนอื่นไว้อีก แผ่นดินสะเทือนสถานคล้ายสิ่งมีชีวิตที่ตัวเท่าภูเขากำลังกระทืบเท้าอย่างโกรธจัด อีสาวบ้านป่าโต้กลับด้วยการยิงปืนลงไปตรงนั้น ได้ผลบ้างเสียงที่ดังก้องกังวานและเสียงที่กระทืบพระสุธาเงียบไป ทว่างูหมู่นับร้อยนับพันหาได้หายไปไม่คงยั้วเยี้ยไล่กัดเท้าทุกคนอยู่ จนบังคับให้ต้องเต้นแซมบ้ากันทั่วทั่ว ไม่ไหวแล้วพ่อเลี้ยงขายกไม่ขึ้น เสียงครวญจากพวกลูกหาบ แย่แล้วทำไงดีนกยุงพวกเราหมดแรงกันแล้ว หัวหน้าคณะหนุ่มหน้าเสียขนาดหนักปากคอสั่นเพราะดูแล้วไม่มีทางรอดแน่ๆคราวนี้ ขนาดอยู่บนสันดอยงูยังยั้วเยี้ยเป็นตัวหนอนแล้วลงข้างล่างจะขนาดไหน ตัวมันเล็กก็จริงอยู่แต่ก็มีมากมายนับพันนับหมื่นแล้วเวลานี้ ทอดร่างลงดินคราใด มีหวังโดนรุมกัดท่วมตัวไม่ผิดตัวหนอนชอนชัยซากศพแน่ โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ